โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ บรรยากาศเหมือนกับหน้าหนาวฮะ ลมพัดเอื่อยๆเย็นสบาย นี่แหละความสุขยามเช้าฮะ จิบกาแฟ ชมธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้าเล็กที่ได้มีโอกาสมา อยู่ที่นี่ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศสบายสบายฮะ ลมพัดเย็นๆนะ แดดร่มนะยังแดดยังไม่ออกเลยเช้านี้ นะหกโมงกว่าแล้ว คือมันอาจจะครึ้มฝนนะแต่มันบรรยากาศเหมือนหน้าหนาวฮะลมพัดเอื่อยๆเย็นๆโอ้โห ถือว่าดีมากๆเลย ดูแล้วมันผ่อนคลายนะมีความสุข นะ เห็นไหม บ้านใครมีคลองแบบนี้บ้าง เนี่ยยืนบนสะพานฮะเนี่ยยืนบนสะพานแล้วก็ จิบกาแฟโอ้โหมัน ถือว่าบรรยากาศนี่สุดยอดมากๆเลย อย่างนี้แหละทำให้สมองปลอดโปร่ง คิดอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้นะ แต่ขอให้คิดบวกและพูดในทางที่บวก จะเป็นสิ่งที่ดีมาก วันนี้ก็จะมีเรื่องราวที่มาแบ่งปันกันฮะ ตื่นแต่เช้าก็อย่าลืมฮะ มาสูดอากาศสูดโอโซนที่มัน ให้ เป็นอาหารสมองหน่อย เช้านี้นะแล้วก็จะแบ่งปันเรื่องของ การหา เรียกว่า ความรู้ใส่คลังสมองกันหน่อย บางที พวกเราเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจที่จะหาความรู้ใส่คลังสมอง มันก็ทำให้เราเนี่ย สมองตื้อสมองคิดอะไรไม่ออก นะ จะทำคอนเทนต์อะไรก็นึกไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญคือ การพยายาม หาองค์ความรู้นะ เข้ามาเก็บไว้เข้ามาตุนไว้ นะเพื่อที่จะเอาไปใช้งานในเวลาที่เราต้องการ ทีนี้แหล่งที่มา อ่ะ ได้จากที่ไหนบ้าง การดู นี่แหละ เราสามารถที่จะดู อะไรได้หลายๆอย่างนะจาก เก็บเกี่ยวเอาองค์ความรู้ต่างๆในไปดูสวนดูไร่ดูนา ดูทีวี เนี่ย เราก็สามารถที่จะ หาพวกนี้ได้ เอามาเติมเต็ม นะ สมองที่มัน แบบมันโล่งหรือมีอย่างอื่นที่ก็คือเอามาทดแทนนั่นเองนะ การดูก็ได้ต่อไปการฟัง ฟังข่าวคราว ฟัง ฟังสิ่งที่ดีๆข่าวที่เป็นบวก ข่าวที่เป็นประโยชน์ ก็จะทำให้ รับรู้สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นทาง โทรศัพท์โดยทางฟัง YouTube นะ มีบางเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเออเราฟังไป หรือ ทาง วิทยุนะ หรือฟังคนอื่นเขาเล่าให้ฟัง นะถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์เราก็ เก็บเอามาใช้นะ ต่อไปเรื่องของการอ่าน มีหนังสือนะหนังสือพิมพ์หนังสือ นิตยสารนะ หรือว่า ชีวประวัตินะของคนที่เขาต่อสู้ชีวิตนะ อ่านไปเถอะ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากจะ เป็นอย่างนั้นบ้าง พยายามหลีกเลี่ยงคือ ข่าวที่เป็นลบๆอะไรที่มันทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยว อันต้องพยายามหลีกเลี่ยง ต่อไปก็คือเรื่องของการ สนทนาหรือว่าการคุยการแลกเปลี่ยน ทุกวันเนี่ยนาเล็กก็ มักจะ คุยแลกเปลี่ยนอยู่เสมอนะเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของประสบการณ์นะ โดยเฉพาะการคุยกับเฮียป๋องนี่แหละนะ เฮียป๋องมีอะไรดีเยอะนะเรื่องของหลักการบริหารหลักของการ ทำงานนะ โอ้โห นาเล็กได้ได้จากเฮียป๋องเยอะมากนะ นี่แหละบางทีเรา การคุยกับคนใกล้ตัวคนที่เขามีสิ่งดีๆมาให้เราเนี่ย มันก็ได้ประโยชน์เยอะ นะ เพราะฉะนั้นแหล่งความรู้เราพยายามหาเขาเถอะนะ หาเข้ามาใส่สมอง หาทุกวันทุกวัน แล้วเราก็จะสามารถที่จะเอาออกมาใช้นะ ออกมาใช้ได้ ในการทำคลิปในการทำดำเนินชีวิตหรืออะไรเนี่ย นี่แหละ ก็อยากจะฝากไว้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ กำลัง ทำคลิปหรือว่าคนที่กำลังอยากจะสร้างชีวิต ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ